สวัสดีครับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ มาพบกับครูต้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ขนาดนะครับ ขนาด คืออะไร ขนาด เราสามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า บ่งบอกได้ว่า นี่คือ ขนาดใหญ่ นี่คือขนาดเล็ก เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่า อะไรที่เป็น ขนาดใหญ่อะไรที่เป็นขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวตามครูต้นมาเรียนได้เลยนะครับว่าเด็กๆจะตอบกันได้ไหมนะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1ให้นักเรียนดูนะครับว่า วัว นก อันไหนที่มีขนาดใหญ่ครับเด็กๆครับ เก่งมากครับ วัว มีขนาดใหญ่ กว่า นกนะครับ นักเรียนเก่งมากเลยนะครับเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อที่2นะครับนักเรียน สัตว์ชนิดไหน มีขนาดเล็กนะครับสัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็ก ระหว่าง วัว กับ แมว ระหว่างวัวกับแมว เด็กๆว่าสัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กครับ ดูบนมือคุณต้นนะครับ วัว แมว สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กครับเด็กๆ เก่งมากครับแมวนะครับแมวมีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งวัวมีขนาดไหน วัวมีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสรุปได้ว่า สัตว์ที่มีขนาดเล็ก ก็คือ แมวครับแมวมีขนาดเล็กกว่าวัวนะครับเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อที่3ครับเด็กๆข้อที่3สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กนะครับสัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กนะครับ ระหว่าง เต่า กับ สุนัข ระหว่างเต่ากับสุนัขเด็กๆว่าสัตว์อันไหนที่มีขนาดเล็กครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากครับเด็กๆสัตว์ที่มีขนาดเล็กก็คือ เต่านะครับเต่ามีขนาดเล็กนะครับซึ่งสุนัขมีขนาดไหนสุนัขมีขนาดใหญ่นะครับแล้วเราเอาทั้งสัตว์สองชนิดนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กครับ เก่งมากครับเด็กๆเต่ามีขนาดเล็กเด็กๆเก่งมากครับ very good very good very good เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก ข้อที่4แล้วนะครับเด็กๆข้อที่4แล้วนะครับ ให้เด็กๆดูว่านะครับให้เด็กสังเกตว่า ระหว่าง นก กับ สิงโต ระหว่างนกกับสิงโต เด็กๆว่าสัตว์ชนิดไหน มีขนาดเล็กครับ สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กเอ่ย เก่งครับนกนะครับมีขนาดเล็กกว่า สิงโตนะครับ นกมีขนาดเล็กกว่าสิงโต นักเรียนตอบเก่งมากเลยครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยม ข้อ5ข้อสุดท้ายแล้วนะครับให้เด็กๆดูว่าระหว่าง ช้าง กับกระต่าย ช้างกับกระต่ายนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้ว สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กครับ เก่งมากครับกระต่ายมีขนาดเล็กนะครับ ช้างมีขนาดอะไรครับ ช้าง มีขนาดใหญ่นะครับ เมื่อ สัตว์สองชนิดมาอยู่บนมือครูต้นนะครับให้เด็กๆดูนะครับ สัตว์ชนิดไหนมีขนาดเล็กครับลองดูสิครับเด็กๆ ตอบอีกครั้งหนึ่ง เก่งมากครับ กระต่ายมีขนาดเล็กนะครับเด็กๆตอบได้ถูกต้องและเก่งนะครับเก่ง very good เยี่ยมนะครับ สำหรับวันนี้ครับเด็กๆกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะครับการแก้ปัญหาอย่างง่าย เกี่ยวกับเรื่องขนาดนะครับวันนี้เราเรียนถึงเรื่องขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะเรียนเรื่องขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวครูต้นให้เด็กๆนะครับไปทำการบ้านซิว่า ขนาดใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มีอะไรบ้างเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาพบกับ สัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ สำหรับวันนี้นะครับเราเรียนเรื่องอะไรลูก สัตว์ที่มี ขนาดเล็กนะครับสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะฮะ ซึ่ง การแก้ปัญหาอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเด็กๆจะได้รู้นะครับว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเช่นเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าของเด็กเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับเด็กๆก็จะสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ แล้ว ถ้าเราเอาไปใช้ในเล่นเกมนะครับใช้ในการเล่นเกมเกมอะไรเกม ROV เกม Free Fire เกม Roblox นะครับเด็กๆก็จะสามารถเปรียบเทียบวัตถุได้นะครับว่าวัตถุไหนมีขนาดใหญ่วัตถุไหนมีขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะมาเรียนเรื่องอะไรลูก สัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับหรือวัตถุที่มีขนาดใหญ่มีอะไรบ้างเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ วันนี้อะไร ยกมือขึ้นครับเด็กๆยกมือขึ้น วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า วันนี้หมดเวลากล่าวขอบคุณพร้อมกันขอบคุณครับขอบคุณค่ะคุณครูบ๊ายบายเป็นเด็กดีนะครับเด็กๆ